สวัสดีครับเป้สุขอยู่บ้านเฮานะครับสำหรับคลิปนี้ผมกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งต้นบักส้มพี่น้องครับมื่อนี้ก็ ซื้อต้นส้มมาลงสวนส้มนะครับตัวส้มในเฮาอยู่ในเฮานี่ขุดออกมาปลูกเบิดแล้วครับนี่ทางหลัง มื้อนี้เฒ่าแก่ก็ไปซื้อมาแต่สวนอื่นพุ่นละครับซื้อมาก็หลายเติบทันได้แล้วอยู่ หกร้อยต้นเพิ่นว่า บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อโอ้ยยากหลาย บ่ได้ไปหลอกไปเลาะเลยช่วงนี้ มื้อนี้ก็เลยโอ้ยถ่ายคลิปจักหน่อยก่อน เอาสิว่าหาว่าขี้คร้านเวียกบ่เฮ็ดซะนี่ <laughs> นี่แหละครับส้มก็ได้ โอ้ยจนเป็นหมากแล้วเด้นี่ยังเอามาปลูกเสย สุดลูกหูลูกตานี่สิมื้ออื่นก็สิตัดกิ่งครับ ตัดแล้วก็สิเอามาลงไว้ในซ้ำไว้ในนี่แล้วก่อน นี่นี่ก็ใส่น้ำยาเลี้ยงรากไว้แล้ว สำหรับปลูกนี่ปลูกไปพร้อมใส่ปุ๋ยไปพร้อมเลยอยู่นี่ฉีดยาไปพร้อมโอ้ ทีเดียวจบเลยอันนี้ผมฉีดไปเรียบร้อยแล้วฟังทางนี้ ครับเลี้ยงเลียงนี่ เขาพยานต้นส้มเขาตายเด้ฉีดเต็ก สอบเลี้ยงเลียงเห็นอยู่นี่พี่น้องนี่ นี่ครับสอบปุ๋ยนี่ สี่ให้เบิ่งนี่แหละโอ้ยส้มประเทศเกาหลี เป็นตอนซ่อนพุ่นนะ ช่วงนี้ก็ฝนตกครับ สภาพก็ยังที่เห็นนี่แหละครับนี่ ลางคนก็ว่าโอ้ยมาประเทศเกาหลีบ่มีอนาคตโอ้ บ่เป็นตะไปตะมาโอ้ย บ่มีจังไดเนาะเฮ็ดอยู่แหม เดี๋ยวมันก็มีแล้วเนาะหมู่เจ้าว่าบ่ <laughs> พุ่นน่ะ มื้ออื่นก็สิเอาแมคโครขุดครับขุด ขุดปลูกเดี๋ยวบัดนี้บ่เอาอั่นรอบที่แล้วนั่นใช้อั่น พลั่วขุดโอ้ยซั่วสิแล้วแม่งขี้ตาเต็มตาอยู่เทิงขี้ดิน อยู่นี่ก็ยามยามปลูกก็สิใช้ อิหยังล่ะนี่ ดินปลูกนำเดะ ของเขาเจ้า นี่เป็นถุงดินปลูกครับนี่ ดินปลูกโอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่น คลิปคลิปมื้ออื่นเดี๋ยวผมสิถ่ายตอนปลูกให้เบิ่ง ตอนนี้เพิ่นก็ไปเอาส้มอยู่ทันได้มาเฒ่าแก่ก็ได้ ส้ม อ่อนซ้อนรากมันครับมึงเอาโลดพุ่นน่ะโอ้ย ส้มปีหนึ่งเดะนี่ เป็นกิ่งเสียบยอดเทิงเบิดครับ มีรอยเสียบยอดมัน เดี๋ยวคืนเมือบ้านสิไปปลูกอยู่บ้านนึงมันสิเกิดคือเพิ่นบ่ เดี๋ยวสิหาวิธีทางส่งต้นส้มนี่แหล้วเมือ หมู่เจ้ามีวิธีส่งอยู่บ่ผู้ใดมีวิธีส่งคอมเมนต์บอกแหน่เด้อนี่ เดี๋ยวสิส่งกลับสิส่งกิ่งมันกลับ ว่าสิตอนกลับก็โอ้ คือสิยากนำตอม่อแท้ซั้นดอกว่าคันตอนกิ่งกลับก็ได้นี่เป็นตาออนซอนครับเขาเจ้าลงทุน สามปีได้เก็บเพิ่นบอกว่า เริ่มเก็บสามปี จนฮอดอายุสามสิบปีเพิ่นได้สมเพิ่นก็ได้ สองโรงเรือนหนึ่งน่ะสามสิบปีแล้ว โรงเรือนก็บักใหญ่ครับเฮ็ดแล้วแล้วพู้นน่ะ เคยถ่ายเบิ่งให้ติดกันคลิปสองคลิปไปแล้ว อันนี้ระยะคืนทุนสิบปีครับนี่ ผมถามเฒ่าแก่ ลงทุนไปประมาณ หกร้อยล้านวอนไปคิดเบิ่งเอาโลด ประมาณสิบล้านบ่อยู่นี่ สิบล้านบาทไทย อ้าวครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะบ่ได้ลงคลิปโดนหายหน้าหายหน้าตาไปเนาะครับโอ้ยยากเวียกครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละเขาเดี๋ยวเขาสิว่าบ่เฮ็ดเวียกนี่คาเฮ็ดเวียกอยู่ บ่ได้พอกได้โพดอิหยังช่วงนี้ ครับสำหรับคลิปนี้เป้สุขอยู่บ้านเฮาก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ครับบ๊ายบายเมื่อยแล้วมื้อนี้เดี๋ยวเฮ็ดงานต่อกันลุยๆๆ